คุณผู้ชมไปดูเรื่องบุรีรัมย์เขามีจัดงานอีเวนต์กันอยู่ค่ะแต่ปรากฏภาพภาพหนึ่งขึ้นมาก็คือวัยรุ่นโดนตำรวจที่ดูแลงานน่ะทำร้ายแบบนี้ค่ะ
หยุดหยุด กูบอกให้ไปหยุด มึงหยุดไปเลย ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงทำไม
ไม่ได้ทำผู้หญิง
แล้วมาผู้หญิงทำไม พี่ พี่อย่า อย่า พี่อย่าทำแฟนหนู อย่าทำไมอย่าทำหนูขอร้อง
หยุดกูบอกให้หยุด
หยุดแล้วอย่าทำอย่าทำเนี่ย
นั่งลง นั่งลง
อย่าทำหนูจะกลับบ้านแล้ว
มึงอยู่ก่อน
คือฝั่งผู้เสียหายโดนทำร้ายนะคะแล้วภาพก็ชัดเจนว่าเป็นตำรวจที่ดูแลงานและนี่ก็คือภาพอีกมุมหนึ่งละกัน โอ้ชุลมุนวุ่นวายมากอ่ะ
อืม
โอ้อะไรกันนี่ใครเป็นใครดูไม่ค่อยออกนะมืดค่ะ
ครับ
แต่ก็รู้ว่าวุ่นวายหนักเลยอะค่ะเอาจริงๆสองวัยรุ่นนะคะที่เป็นข่าววันนี้บอกว่าถูกตำรวจดูแลงานที่นางรองบุรีรัมย์เขาจัดอีเวนต์ประจำปีทำร้ายแล้วพูดอะไรตำรวจก็ไม่ฟังลากตัววัยรุ่นสองคนไปรุมทำร้ายจนสลบเลยนะคะ เกิดขึ้นช่วงคืนของ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะเป็นคืนสุดท้ายของการจัดงาน เรามีโอกาสได้คุยกับสองคนเจ็บนะนี่คือนัทค่ะนัทอายุสามสิบแล้วก็โจอายุยี่สิบสอง หัวปูดตาปูดเขียวช้ำทั้งคู่นะคะโจนี่ถูกกระทืบที่หน้าท้อง เจ็บจุกนี่รอยกระทืบยังอยู่ โอ้กล้ามเป็นมัดซิกแพคเยอะเลยทีนี้หลังทำร้ายเสร็จยังถูกควบคุมตัวไปโรงพักอีกด้วยนะคะก่อนจะปล่อยตัวออกมาค่ะ และนี่คือภาพกราฟิกที่เราสรุปให้ดูนะคะว่าคนเจ็บโดนอะไรบ้างนะคะ
ครับ
โดนมือโดนท้ายทอยโดนใบหน้าค่ะเมื่อวานนี้นะคะไปคุยกับผู้เสียหายไปคุยกับนัทค่ะนัทเล่าว่าไปเที่ยวรวมกันเก้าคนไม่ได้มีเรื่องกับใครพอคอนเสิร์ตเลิกเพราะเป็นงานวันสุดท้ายวันจบละก็ออกมาที่ซุ้มประตูรอเพื่อนกับน้องๆจะได้กลับบ้านพร้อมกันจากนั้นมีตำรวจคนนึงพูดจาไม่ดีค่ะเข้ามาถึงก็หาว่าพวกมึงรออื้ออะไรกัน
โอ้โหหัวเยอะเลยเนาะ หัวแตกด้วยได้เย็บไหม
อืม
ทำไมไม่กลับบ้าน
โอเค
เอาแล้ว
งงมาก
อ่ารอยนี่โดนรอยอะไรอ่ะนะ
ก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวพี่ทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องพูดหยาบ
เออ ทำไมเปิดด้วยประโยคแบบนี้
กี่ที
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ยังไงก่อน
เท้าล่ะ
ก็ต้องคงต้องรอตำรวจชี้แจงนะคะแต่เขายืนยันค่ะว่าตำรวจเปิดก่อนหาเรื่องก่อนฟังดูค่ะ
ตรงไหนนะ อืมอันนี้โดนอะไร โอ้
เขาด่าเหมือนเขาพูดแบบคำหยาบอะครับ
เช่น
เมื่อไหร่พวกมึงจะกลับมึงรออะไรกัน
อ่า
ผมก็เลยไปพูดเขาดีๆ
อันนี้เป็นเสียงใครพูดนะ
แล้วมี เสียงตำรวจครับ
เราเรามั่นใจว่าเป็นตำรวจเลยเหรอ
ครับเขาใส่ชุด
ใส่ชุดตำรวจเลย
ครับ
เออแล้วเราได้บอกไหมว่าเราเรารออะไร
บอกรอน้องรอเพื่อนครับ
อือหือ
แล้วผมก็ไปบอกทำไมไม่พูดดีๆ
อืม
แล้วมีคนหนึ่งมาดึงผมล้ม
สาเหตุที่ดึงล้มเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับก็มีหลายคนนะครับมา กระทืบมา รุม
อืมครับ
เจ้าของคลิปก็คือคนนี้นะคะเป็นแฟนของนัท
ก่อนหน้าที่คอนเสิร์ตจะเลิกหรือว่าคอนเสิร์ตเลิกเนี่ยเรามีเรื่องมีอะไรกันกับกลุ่มวัยรุ่นไหม
ชื่อวันวิสาเธอบอกว่าตอนที่แฟนโดนตีเนี่ยแหละค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีเรื่องกับใครเลย
อืม
พยายามเข้าไปห้าม
แล้วเจ้าหน้าที่เขาทำอะไรยังไงแฟนเรา
เธอเองถูกตำรวจกระชากแขนด้วยนะคะ
คือหนูเห็นอีกทีก็คือกระชากไปแล้ว
ส่วนแฟนของโจ้ก็ห้ามเหมือนกันโดนกระชากแขนค่ะจนสายนาฬิกาข้อมือขาดเลยเธอมองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุอยากขอความยุติธรรมว่าทำไมต้องมารุมคนที่ไปเที่ยวแบบนี้ด้วยอะค่ะ
แล้วจะเข้าไปห้าม จะเข้าไปเขาก็
อยากให้แสดงความรับผิดชอบเพราะว่าไม่ได้วิวาทหรือว่าทะเลาะกับใครกลับถูกเจ้าหน้าที่หาเรื่องแบบนี้เรายังไม่มีข้อมูลของฝั่งตำรวจนะคะเดี๋ยวรอชี้แจงค่ะ
ครับ เนาะหรือถ้าไปถามอีกรูปแบบหนึ่งเอ๊ะรออะไรกันเหรอครับทำไมยังไม่กลับบ้านมีรถมีลากลับบ้านหรือเปล่า
อืม สุภาพหน่อย
เออก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยก็เข้าใจได้ว่าเจ้าที่น่าจะทำหน้าที่ในการป้องปรามเหตุอาชญากรรมต่างๆแต่พอพวกมึงรออื้ออะไรกัน
ค่ะ อืม
<laughs> กลายเป็นคู่กรณีไปเลยนะฮะ